กระเป๋าสตางค์ใช้สีอะไรรวยที่สุดปังที่สุดวันนี้อาจารย์มาแนะนำนะคะ เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ ก่อนจะฟังกดหัวใจกดติดตามเลยนะคะ ใครเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เงินรั่วเงินไหลนะคะ ลองเลือกใช้สีกระเป๋าสตางค์ที่ถูกโฉลกกับดวงดูสิคะใครเกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้ลองใช้สีดำค่ะ สีดำสีม่วงเป็นสีมงคลที่จะเสริมโชคเสริมลาภเสริมเงินเสริมทองกับคุณ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ใช้สีน้ำตาลหรือสีส้มนะคะ ถูกโฉลกมากที่สุดค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะ วันอังคารให้ใช้สีเทานะคะ สีเทาถูกโฉลกค่ะ คนเกิดวันพุธนะคะ ให้ใช้สีฟ้านะคะ หรือสีน้ำเงินก็ได้ คนเกิดพฤหัสบดีค่ะ ลองดูสีขาว สีครีมนะคะ สีไข่มุก สีนวลๆแบบนี้ถูกโฉลกนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ให้ใช้สีสันสดใสโทนสีเขียวๆนะคะ จะถูกโฉลกค่ะ และสุดท้ายคนเกิดวันเสาร์นะคะ ให้ใช้สีทองหรือสีแดง จะปังที่สุดเงินจะเข้าเงินจะดีนะคะ แล้วก็จะเก็บเงินเก็บทองได้นะคะ ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะ รวมถึงสีเสื้อผ้าด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดว่าวันที่เราจะแต่งตัวไปซื้อไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปซื้อลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใส่สีตามที่อาจารย์ว่านี่นะคะ ก็จะเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ฝากไปบอกเพื่อนพี่น้องของเรานะคะ ให้เลือกสีให้ถูกโฉลกค่ะ แล้ววันนี้ก็ยินดีที่มีวาสนาต่อกันนะคะ ใครเห็นคลิปอาจารย์นะคะ ดูจบแล้วก็ขอให้มีโชคทุกคนนะคะ อย่าลืมพิมพ์คำว่ามีโชคเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจารย์อวยพรแล้วก็อย่าลืมรับโชครับทรัพย์นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ